ครั้งที่ 164
พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์แล้วโดยลำดับ สิ้นสัญญชน์ในภพแล้ว พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมะอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่า ดูกระท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้าครองปฐวีธาตุโดยความเป็นอนัตตา มิใช่ครองอัตตาอาศัยปฐวีธาตุเลย จึงทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยปฐวีธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยปฐวีธาตุได้ ข้าพเจ้าครองอาโปธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยอาโปธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยอาโปธาตุได้ ข้าพเจ้าครองเตโชธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่น อาศัยเตโชธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยเตโชธาตุนี้ ข้าพเจ้าครองวายโยธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยวายโยธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยวายโยธาตุได้ ข้าพเจ้าครองอากาศธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยอากาศธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยอากาศธาตุได้ ข้าพเจ้าครองวิญญาณธาตุโดยความเป็นอนัตตามิใช่ครองอัตตาอาศัยวิญญาณธาตุเลยจึงทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยวิญญาณธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยวิญญาณธาตุได้ ดูกระท่านผู้มีอายุจิตของข้าพเจ้าผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้แลจึงได้หลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในธาตุหกนี้ ในเรื่องของธาตุหกมีข้อสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ผมขออนุญาตท่านอาจารย์แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยนะครับ เรื่องคล้ายๆอย่างนี้นะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บรรยายมาแล้วเนี่ย ก็ผมก็ได้มีโอกาสสนทนา กับท่านผู้หนึ่ง ซึ่งท่านบอกว่าท่านได้เจริญสติปัฏฐาน ได้ผล นะครับ ผมก็เรียนถามท่านว่าการที่ว่าที่ท่านเจริญได้ผลนั้นน่าท่านเจริญอย่างไร เริ่มต้นทีเดียวท่านเจริญอย่างไรท่านก็บอกว่าท่านเจริญโดยวิธี รู้รูปรู้นามตามทวารทั้งหก ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ท่านก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ว่าก็แหมก็ดีนี่ก็ตรงกันก็ที่ ใครๆก็พูดกันอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ผมก็ถามว่าก็รูปนามที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงอย่างนั้นเช่นสมมุติว่า ทางตาเนี่ย ควรจะรู้รูปหรือรู้นามอะไร หรือทางหูควรจะรู้รูปหรือรู้นามอะไร ท่านก็บอกว่าเฉพาะเรื่องนี้ก็ สำหรับทางตาทางหูนี้ ตามปกติ ท่านให้กำหนด ที่นาม ผมก็ถามว่าก็ทำไมเรารูปมีทำไมจึงไม่กำหนดจะไม่กำหนดที่นามทำไมโดยเฉพาะล่ะ ท่านก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก คือบอกว่าไอ้ที่ให้กำหนดที่นามเนี่ยก็เพราะเหตุว่าสักกายทิฏฐิมันอยู่ที่นี่ ผมถามว่ามันเป็นยังไงสักกายทิฏฐิก็ธรรมดาน่ะคนเขาก็พูดกันว่า เราเห็นเราได้ยิน ก็ไม่เห็นมีใครเขาพูดกันว่าเราสีหรือเราเสียงนี่เป็นครั้งแรกที่กับผมเคยได้ยิน อย่างนี้นะครับเนี่ยท่านบอกว่าสักกายทิฏฐิมันเป็นอย่างนี้ อ้าวแล้วผมก็ถามว่าแล้วทีนี้ไอ้ทางรสทางกลิ่นล่ะทำยังไงกันล่ะ ก็ไม่มีใครเขาพูดกันอีกอ่ะเขาว่างั้นนะฮะบอกว่าอ้าวก็มีเขาพูดกันแต่ว่า เราเหม็นเราหอมนั่นก็หมายความถึงตัวกลิ่นโดยตรงให้ว่าอย่างนั้น ผมก็บอกก็ทำไมไอ้ตรงนี้ไม่กำหนดที่ว่าเรารู้สึกกลิ่นบ้างล่ะ นะ ก็บอกว่าสักกายทิฏฐิมันอยู่ที่ตัวกลิ่นจึงต้องไปกำหนดที่นั่นเอาอย่างนั้นก็เอาผมก็ว่าเอาอย่างนั้นก็เอา นี่ก็เป็นประการแรกนะครับที่ท่านว่าอย่างนั้น ทีนี้ผมก็เรียนถามท่านต่อไปว่า ก็ทีนี้การกำหนดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ในฐานะของอิริยาบถนี้ ควรจะกำหนดอย่างไร ท่านก็บอกว่ากำหนดโดย วิธีรู้ยังไง ก็รู้ รูปนี้รูปนั่งรูปยืนรูปเดินรูปนอนเนี่ย ผมถามว่ารู้ยังไงก็รูปนั่งนี้เวลา เปลี่ยนจากรูปนั่งเป็นรูปเดินก็เป็นเปลี่ยนไปแล้ว จากรูปเดินก็เป็นรูปนอนก็เปลี่ยนไปอีกแล้วนะฮะ ผมก็ถามบอกว่า ก็ทำไมไปรู้รูปอย่างนี้ล่ะก็รูปอย่างนี้มันรู้ทั้งแท่งอยู่นี่เองนี่ครับไม่ได้ ทำให้รู้อะไรเป็นพิเศษขึ้นมานี่ก็รู้กันทั้งหมดอยู่อย่างเนี้ยใครๆเขาก็รู้อย่างเนี้ย นะฮะ บอกว่า นี่แหละสำหรับผู้ที่มีปัญญาน้อยก็ต้องรู้อย่างนี้ไปก่อน ท่านก็เปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าไอ้รู้อย่างเนี้ยคล้ายๆก็ว่า ต้องรู้ให้มันชินซะก่อน นะ ทีนี้ผมก็ย้อนไปอีกนิดนึงบอกว่าอย่างนั้นรู้เสียงจะรู้ยังไงล่ะครับท่านบอกกำหนดที่เสียงก็รู้ที่เสียงเลยไปนะ รู้ว่าเสียงอย่างเดียว ไม่ต้องรู้ไปถึงว่าเป็นเสียงอะไรอะไรไม่ต้องรู้ทั้งนั้น ผมก็ถามว่าอย่างนี้มิเป็นการเจาะจงไปหรือครับ ท่านก็บอกว่าไม่ใช่เจาะจงหรอก อย่างนี้เพราะเราเข้าใจแล้วก็ไม่เจาะจงแล้วเข้าใจว่ายังไงครับก็เข้าใจว่าแค่เสียงเท่านั้นเองจะไปรู้ถึง อย่างอื่นก็ไม่ถูกผมก็บอกว่าผมรู้ว่าเสียงคน ผมว่าผมได้ยินเสียงคน ผมบอกว่าผมก็รู้ว่านามที่ผม รู้ว่าคนเนี้ยผมรู้จักอยู่ นะครับแต่ผมไม่ได้ไปรู้ตัวคนจริงๆแล้วผมรู้ว่านามที่รู้จักคนเนี่ยมีอยู่ผมจะรู้อย่างนี้จะได้ไหม ท่านก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ ต้องรู้ว่าต้องไม่รู้อะไรเลยต้องรู้แค่เสียงเท่านั้น อย่างนี้ก็ลำบากผมบอกว่าก็ลำบากสำหรับผมนะครับ ทีนี้มาถึงรูปที่ว่ารู้ทั้งแท่งอย่างเนี้ย ผมก็กลับกันซะผมบอกขอกลับหน่อยเถอะ ก็ไอ้รูปที่เป็นทั้งแท่งอยู่เดี๋ยวนี้ยึดถือกันมานมนานเต็มทีแล้วก็เป็นทั้งแท่งอยู่อย่างเนี้ย พระพุทธองค์ท่านก็ ตรัสรู้ขึ้นมาท่านก็บอกว่าไอ้รู้ทั้งแท่งอย่างนั้นมันไม่ถูกท่านจึงกระจายไอ้ทั้งแท่งนี้ออกไปเป็น รูปทั้งหลายมีตั้ง20กว่ารูปนั้นให้เป็นรู้ทีละอย่าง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 ไปอย่างนั้นนามท่านก็กระจายออกไปไม่ให้มันรวมกันเป็นหมวดเป็นหมู่อย่างนี้ท่านให้รู้อย่างนี้นะครับแต่อย่างนี้จะไม่ถูกเหรอ ท่านก็บอกว่า ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าผู้มีปัญญาอ่อนต้องรู้ทั้งแท่งก่อน ทีนี้ผมก็สอบถามไปถึงว่าที่ท่านบอกว่า ท่านรู้แล้วก็ ท่านได้ผลนั่นน่ะ ได้ผลอย่างไร ท่านก็บอกว่าก็รู้รูปรู้นามตามความเป็นจริง นะฮะท่านก็ว่ารู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ผมก็บอกว่าดีละ ทีนี้ผมก็ยกมือไหว้ท่านแล้วผมก็ถามว่าที่ท่านบอกว่ารู้นะรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงนี้น่ะ เรียกว่าได้ญาณหรือยังครับ ท่านก็บอกว่านี่แหละเป็นญาณละ ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ เสนอต่อท่านผู้ฟัง ซึ่งพิจารณาดูแล้วก็ จะเหมือนกับที่ท่านอาจารย์บรรยายเมื่อกี้นี้หรือว่าต่างกันอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ทีนี้ก็ อีกคนหนึ่งนี่ยังไม่ได้ เป็นผู้พยากรณ์ว่า รู้อะไรแล้วนะครับเป็นผู้ปฏิบัติ แต่ว่าเคยเสนอให้ท่านผู้ฟังครั้งหนึ่งแล้วเมื่อคราวที่แล้ว ท่านผู้นี้ก็เข้าไปปฏิบัติก็กำหนดรูปนามตามที่ท่านบอกนั่นแหละรูปนามคือว่ารูปยืนเดินนั่งนอนอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็กำหนดไปกำหนดไปตลอดเวลา6 วันนั้น ท่านบอกว่าเป็นสมาธิทั้งหมดเลย นะฮะเป็นสมาธิทั้งหมด จนกระทั่งวันที่7ท่านก็มาลึกได้ว่าเอ๊ะนั่นไม่ถูกต้องถอนสมาธินี่ต้องถอนออกใช้ไม่ได้ท่านก็ถอนมากำหนดที่ใจหรือกำหนดที่จิต ผมก็เรียนถามท่านว่า กำหนดที่จิตเนี่ยกำหนดอะไร ท่านก็บอกเอ๊ะตอนนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าขณะนั้น กำลังเดินอยู่นะครับ ขณะนั้นท่านกำลังเดินอยู่ ผมก็เรียนถามท่านว่าท่านไม่รู้หรอกหรือว่าท่านกำลังเดินอยู่ บอกไม่รู้ซะแล้วตอนนี้มากำหนดที่จิต กำหนดที่จิตนี่กำหนดอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่า มันอึดอัดอึดอัดแหมอึดอัดเหลือเกินเนี่ยอึดอัดเหลือเกิน อึดอัดมาก ผมก็บอกว่าก็ไอ้อึดอัดมากนี่เป็นอะไรแล้วครับท่านไม่รู้เหรอตอนนั้น บอกไม่รู้แล้วก็บอกผมก็บอกก็นี่มันเป็นเวทนาเนี่ยแล้วทำไมท่านไม่รู้ล่ะ นะฮะ ท่านก็บอกไอ้ตอนนั้นไม่รู้แต่ว่าทีนี้พอมันอึดอัดอึดอัดแล้วก็ มันก็เกิด ล้มลงไป ทีนี้ไอ้ตอนล้มลงไปเนี่ยท่านก็บอกว่า ดูเสมือนหนึ่งว่า จิตนี้มิได้สั่ง ให้รูปนั้นทรงอยู่เสียแล้ว รูปจึง ล้มแผลลงไปเท่านี้เองนะครับเพราะว่ามัวมากำหนดที่จิตอยู่นี่สำหรับผู้นี้ท่านไม่ได้พยากรณ์นะครับว่าท่านได้ รู้อะไรบ้างแล้วแต่ทีนี้ก็ เมื่อได้เรียนถามมาเช่นนี้ผมก็เรียนท่านหลายสิ่งหลายอย่าง ว่าเอ๊ะขณะที่ ท่านทำอะไรต่ออะไรอะไรอยู่เนี่ยก็เขาก็มีบอกไว้ให้นี่นะว่าไอ้นี่เป็นกายานุปัสสนาไอ้นี่เป็นเวทนาไอ้นี่เป็นจิตตาไอ้นี่เป็นธรรมะเขาก็มีบอกไว้แล้ว ทั้งหมดแต่ไอ้ตอนไม่รู้นี่ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านกำหนดอย่างไรทำไมจึงไม่รู้ไปเสีย และเฉพาะอย่างยิ่งคำว่า ไม่รู้อะไรทั้งสองท่านเนี่ยผมก็เรียนถามกัน ซักไซไล่เรียงกันมาก ก็ลงสุดท้ายก็ไม่ได้ความว่าไอ้ที่ไม่รู้อะไรเนี่ยผมบอกจะเป็นไปได้หรือครับที่บอกว่าเห็นเนี่ยเห็นแต่สีเฉยๆเนี่ยมันเป็นไปได้หรือท่านบอกก็ได้ ถ้ากำหนดไปต่อไปจนชินแล้วก็ได้เห็นแต่สีอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เห็น ท่านก็ว่าอย่างนั้น มันจะเข้าเรื่องกับที่ท่านอาจารย์บรรยายไปแล้วนี่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องของการปฏิบัติ เหตุกับผลต้องตรงกัน ถ้าเหตุเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีความรู้อะไร เพราะว่าข้อปฏิบัติไม่ใช่ระลึกรู้สภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง สำหรับผู้ที่ ดูรูปทั้งแท่งเป็นท่านั่งท่านอนท่ายืนท่าเดิน มีโอกาสจะรู้ปฐวีธาตุเตโชธาตุอาโปธาตุวายโยธาตุและอากาศธาตุไหม เวลาที่ ธาตุลมที่ตึงหรือไหวไป ที่กำลังปรากฏที่ส่วนหนึ่งส่วนใดก็ตาม เป็นทั้งแท่งหรือเปล่าคะ เวลาที่ไหวกำลังปรากฏก็ปรากฏหลายหลายกลาบแต่ว่าลักษณะไหวเท่านั้นเวลาที่อ่อนกำลังปรากฏก็หลายหลายกลาบแต่ว่าลักษณะอ่อนเท่านั้น แล้วก็ผู้ที่รู้ชัดยิ่งขึ้นตามความเป็นจริง จะไม่มีความสงสัยในอรรถะที่ได้ทรงแสดงไว้เป็นเรื่องปกติธรรมดาจริงแต่ว่าอารมณ์นั้นลึกซึ้ง อารมณ์นั้นละเอียดแล้วก็ท่านที่ประจักษ์ลักษณะของอารมณ์ถูกต้องตามความเป็นจริงท่านก็เข้าใจได้ในความลึกซึ้งของอารมณ์นั้น ในเรื่องนี้ยังมีข้อสงสัยไหมคะในเรื่องธาตุหก ที่จะบอกว่ากำลังนั่ง แล้วก็ไม่ให้รู้อ่อนแข็งเย็นร้อนตึงไหวท่านก็ปฏิเสธพระไตรปิฎก จะไปรู้ทั้งแท่งรวมกันเสีย ก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้อากาศธาตุหรือความเป็นกลาบ กลุ่มหลายหลายกลุ่มที่ปรากฏรวมกันอย่างละเอียด ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย คำกล่าวของภิกษุรูปนั้นพวกเธอควรชื่นชมอนุโมทนาว่าสาธุ ครั้นแล้วพึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่า ดูกระท่านผู้มีอายุ ก็อายตนะภายในอายตนะภายนอกอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ชอบ นี้มีอย่างละหกแล อย่างละหกเป็นไฉนคือจักษุและรูปโสตะและเสียงฆานะและกลิ่นชิวหาและรสกายะและโผฏฐัพพะ มโนและธรรมารมณ์ ดูกระท่านผู้มีอายุ นี้แลอายตนะภายในอายตนะภายนอกอย่างละหก อันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสไว้ชอบแล้ว ก็จิตของท่านผู้มีอายุผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างไรเล่าจึงหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในอายตนะทั้งภายในทั้งภายนอกอย่างละหกเหล่านี้ เรื่องของอายตนะ ผู้เจริญสติปัฏฐานไม่รู้ได้ไหมคะ จะให้ไม่รู้นั่นจะให้ไม่รู้นี่ให้เว้นให้ข้าม เสียงไม่ให้รู้สีไม่ให้รู้ ทางตาให้รู้เห็นให้รู้ได้ยินพอถึงทางจมูกไม่ให้รู้ได้กลิ่นแต่ให้รู้กลิ่น ไม่ให้รู้สภาพที่รู้รสแต่ให้รู้รส ทางกายก็ไม่ให้รู้สภาพที่กำลังรู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง นั่นเป็นเรื่องไม่ให้รู้แต่ในพระไตรปิฎกไม่มีนะคะเรื่องไม่ให้รู้เรื่องเจริญสติเจริญปัญญาเพื่อความรู้ชัดแล้วก็จะได้ละความไม่รู้ให้หมดละความสงสัยความเคลือบแคลงในสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นผู้ใดจะเจริญสติไม่ต้องกลัว ที่จะระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปให้ถูกต้องตามความเป็นจริงทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจให้รู้ชัด ไม่ใช่ว่าข้ามไปไม่ให้รู้นั่นไม่ให้รู้นี่ สำหรับเรื่องอายตนะ ละเอียดยิ่งขึ้น จาก ธาตุ มาถึงอายตนะ เพราะฉะนั้นจะปฏิเสธการเจริญสติปัฏฐานอายตนะเป็นธรรมานุปัสสนาไม่ให้เจริญไม่ให้ระลึกรู้ได้ไหม เพราะเหตุว่าการที่จะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็ต้องรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง ข้อความต่อไปมีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับ สิ้นสัญญชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมะอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่า ดูกระท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้าทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่นและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในจักษุในรูปในจักษุวิญญาณและในธรรมะที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณ ข้าพเจ้าทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้ว เพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่นและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในโสตะในเสียงในโสตะวิญญาณและในธรรมะที่พึงรู้แจ้งด้วยโสตะวิญญาณ ข้อความต่อไปก็เป็นทวารอื่นโดยนัยยะเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องไม่รู้ เรื่องรู้ทั้งนั้น ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายคำกล่าวของภิกษุรูปนั้น พวกเธอควรชื่นชมอนุโมทนาว่าสาธุ ครั้นแล้วพึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าก็เมื่อท่านผู้มีอายุรู้อยู่เห็นอยู่อย่างไรจึงถอนอนุสัยคือความถือตัวว่าเป็นเราว่าของเราในกายอันมีวิญญาณนี้และในนิมิตทั้งหมดในภายนอกได้ด้วยดี เรื่องของการที่จะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นเรื่องของการที่ไม่ครองเรือนเพราะฉะนั้นเมื่อ ภิกษุรูปนั้น ได้รับคำถามถึงเรื่องการถอนอนุสัยคือความถือตัวว่าเป็นเราว่าของเรา ภิกษุรูปนั้นก็กล่าวตอบว่าดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับสิ้นสัญญชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่าดูกระท่านผู้มีอายุ เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นผู้ครองเรือนยังเป็นผู้ไม่รู้ พระตถาคตบ้างสาวกของพระตถาคตบ้างแสดงธรรมะแก่ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าฟังธรรมะนั้นแล้วจึงได้ความเชื่อในพระตถาคต ข้าพเจ้าประกอบได้ความเชื่อโดยเฉพาะนั้นจึงพิจารณาเห็นดังนี้ว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นช่องว่าง เรายังอยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวดุจสังที่เขาขัดแล้วนี้มิใช่ทำได้ง่าย อย่ากระนั้นเลยเราพึงปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสแล้วออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเถิด นี่สำหรับผู้ที่มีอัธยาศัยที่สะสมอบรมบารมีที่จะเป็นพระอรหันต์ท่านก็ละอาคารบ้านเรือนเป็นเพศบรรพชิต เมื่อท่านบวชท่านก็เป็นผู้ที่ ทรงศีล ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าได้เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายและบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้องจะไปที่ใดๆย่อมถือเอาบริขารไปได้หมด เหมือนนกมีปีกจะบินไปที่ใดๆย่อมมีภาระคือปีกของตนเท่านั้นบินไป ซึ่งเมื่อท่านบวชแล้วประกอบด้วยศีลขันธ์ของพระอริยะเช่นนี้แล้วท่านก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีมีการเห็นรูปเป็นต้น ได้เป็นผู้ทำความรู้สึกตัวในเวลาก้าวไปและถอยกลับ ในเวลาแลดูและเหลียวดูในเวลางอแขนและเหยียดแขนในเวลาทรงผ้าสังฆาติบาทและจีวรในเวลาฉันดื่มเคี้ยวและลิ้มในเวลาถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ในเวลาเดินยืนนั่งนอนหลับตื่นพูดและนิ่ง เจริญสติทุกๆขณะ ที่จะเป็นไปได้ไม่เว้น อย่างเวลาที่ประกอบกิจการงานในพระวินัยปิฎกก็จะไม่พ้นไปจากเรื่องของการประกอบด้วยอินทรียสังวรของพระอริยะในขณะที่ก้าวไปถอยกลับแลดูเหลียวดูงอแขนเหยียดแขน ก็เป็นเรื่องของการประกอบกิจการงานในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบวชเป็นบรรพชิตแล้วประกอบด้วยศีลของบรรพชิตประกอบด้วยอินทรียสังวรแล้วข้อความต่อไปมีว่า ก็ข้าพเจ้าประกอบด้วยศีลขันธ์ของพระอริยะเช่นนี้ประกอบด้วยอินทรียสังวรของพระอริยะเช่นนี้ และประกอบด้วยสติสัมปชัญญะของพระอริยะเช่นนี้แล้วจึงได้พอใจเสนาสนะอันสงัด คือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำบนเขาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งและลอมฟาง ท่านจะเห็นการเจริญขึ้นตามลำดับตั้งแต่ได้ฟังธรรมมีอัธยาศัยในการออกบรรพชาอุปสมบทเป็นบรรพชิตประกอบด้วยศีลของบรรพชิตประกอบด้วยอินทรียสังวรมีการเจริญสติปัฏฐานแล้วจึงมีความยินดีในเสนาสนะที่สงัด ซึ่งข้อความต่อไปมีว่า ข้าพเจ้ากลับจากบิณฑบาต ภายหลังเวลาอาหารแล้วนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ละอภิชฌาในโลกได้แล้ว